ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นวิธีการกางสาดต่ำสาดเป็นการเป็นขั้นตอนเริ่มต้นเริ่มแรกเลยค่ะว่าขั้นตอนการต่ำสาดของคนอีสานสิเฮ็ดแบบใดแน่อันนี้คือเป็นขั้นตอน
มามาเอา
แรกเลยนะคะพี่น้องขั้นตอนแรกเด้นี่
มามามา
นี่ ก็คือยายกับหลานคือเก่าล่ะค่ะยายนางกับน้องหนึ่งยายกับหลานพากันซอยกันกางสาดนะคะพี่น้องนี่ ยายเป็นผู้อัน จับ เกี่ยวทางหนึ่งแล้วก็น้องหนึ่งเป็นคน เป็นคนแย่หู้ฟืมนะคะพี่น้องเราก็เอา
เป้า
อืมซอยกัน นี่ก็คือวิธีกางสาด ขั้นตอน
เฮียมาอีกหูเก่า
แรก อ่าแง่หู้เก่าบัดที่นี่
เฮียหูเก่า เฮียหูเก่ามา
อุปกรณ์การ อ่ากางสาดต่ำสาดก็สิมี
เฮียใส่หูเก่า
ฟาง นะคะพี่น้อง มีเส้นฟางสีเหลืองๆน่ะเป็นก่อที่น้องหนึ่งถืออยู่นะนะคะพี่น้อง
โอ้ยหลุดหลุดหลุด
นี่
หลุดไปแล้ว
อ่า อ่ามันหลุดว่าสั่น อ่าน้องหนึ่งสิเป็นคนแย่เขาหู้ฟืม นี่ค่ะแย่เส้นฟางเขาหู้ฟืม อ่า แล้วยายนางก็สิรับเอามาแย่ทางนี้ก็มาคล้องกัน
นะ
อ่า
ดึงไปฮัน ดึงไปเลย
อ่าเอามาคล้อง คล้องฟืม อ่าน้องหนึ่งก็เป็นคน อ่า
มันขีนบ่ล่ะลูกมันขีนบ่
เอาไปคล้องทางนั้น
มันขีนได้นี่
เอาไปใส่ห้องฟืมนะคะพี่น้องห้องห้องฟืมนี่ก็ทำเองค่ะพี่น้องนี่นะคะก็สิเป็นไม้ อ่าสร้างให้สร้างเพิ่นเฮ็ดให้ สร้างไม้เพิ่นตีเป็นห้องฟืมให้นะคะพี่น้องนี่ อืม นี่สิกลางกลางสาดกับบ่โดน อ่า
เอามาที่นี่ขีนเอาเอาเอาตัวมันขีนนี่ไปนี่
กลางข้าวเดียว
มันแยกออกจากกัน
จนกว่าสิครบ
โอ้ยนี่แยกจับจับไปจังสี่เลยนี่
ครบครบหู้ฟืมทุกหู้นี่แหละค่ะพี่น้องนี่แหย่เข้ารูทุกรูนะคะ
จับกันไปเออ แยกไป
เป็นรูฟืมที่ สลับกันค่ะนี่นะคะพี่น้องนี่ มีงำมีเงยก็สิ
แยกออกจากกันนั่นน่ะแยกออกจากกันพุ่น
ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับหู้ฟืมนี่แหละพี่น้องนะคะ
แยกออกจากกันนั่น เออนั่นน่ะแยกออกจากกันนั่นน่ะ
อืม
แยกเป็นโคไผโคมัน
ผู้ใดมา
อ่า
เอา สวัสดีครับ
เอา เห็นนะ เฮ็ดเป็นหมดเด้ค่ะเด็กเด็กน้อยคนนี้เสื้อสีส้มๆนี่ พาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดหมดซอยกันซอยยายซอยตาทุกอย่างเด้ค่ะพี่น้อง เด็กน้อยคนนี้ขยันอีหลีเด้
ฉันเหงาว่าขยัน
เออ
ซอยกระโดด
เฮ็ดหยังเฮ็ดเป็นหมดเด้ค่ะพี่น้อง เอาเฮ็ดเฮ็ดให้มันแล้วแล้วให้มันได้ต่ำมื้อนี้สิแล้วอยู่ดอกผืนหนึ่งก็สิได้อยู่
ต้องบอกถึงหน่อย
อ่า
มันอยากเอ่อเปื่อนยากจักหน่อยมัน
อืม
ๆเป็นหน้านั่นเพื่อน
สลับกันแต่ละ สลับหู หูในหูนอก
หูเต็มหูโกนเพิ่นเอิ้นบ่แม่นหูในหูนอก
โอ้ เพิ่นเอิ้นหูเต็มหูโกน
แม่น
อืม
เอิ้นให้มันถูกก็คือหูเต็ม ความหมายนี่หูโกนนี่หูเต็ม
โอ้นี่ หูรู รูโกนรูเต็ม <laughs> พี่น้องภาษาอีสานภาษาพื้นบ้านนะคะพี่น้อง กะถ้าผู้ใดฟังบ่ออกกะบ่เข้าใจกะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อมันเป็นภาษาพื้นบ้านนะคะ
แง่เขามานี่เดียว
อืม บางคำภาษาไทยก็สิบ่มีเนาะค่ะเนาะอืม
แย่มาแย่มาเร็วๆ
ก็สิเป็นภาษา
เราหอดนี้พ่อเด้อ
อีสานพื้นบ้าน
ซ้ำเก่านี่ล่ะ
อืมเอาหั่นน่ะแย่มาลูก แย่มาเอามาให้ยายแย่เขา อืม แย่เขาหูโกนก่อน
แย่หูเต็ม
โอ้แย่หูเต็มทั้ง
แล้วก็เกี่ยวมา แย่ออกมา
อ่า อืม
แย่หูเต็มแย่หูเต็มบอกมันหูเต็ม
พี่หูเต็มพี่พี่พี่หูเต็ม
แย่หูเต็มลูกแย่หูเต็ม
เออ
แย่หูเต็ม นี่ละหูเต็ม
แย่เออแย่รูเต็ม
แม่ก็สิมาแย่ทางนี้นั่นมันจังแย่ง่าย
อ่าอ้าวนี่ อ่านี่
เอาไป
อะ นั่น
อืม
มันจังแย่ง่าย คันไปแย่หูโขนมันแย่ยาก
อ่า
ยังขนยังไงก็นี่
นะ พูด โอ้ยหลุด <laughs> อ่ะ เกี่ยวเข้าไปอ้อมไปข้างล่างแล้วก็กลับมาทางเดิมอีก อืมบ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้อง
เกี่ยวจังได้ทัน
คนซอยกะทั้งนอนทั้งนั่งเอาทุกรูปทุกท่าทุกทาง แต่ว่าก็ได้ย้อนดีดีอืม เฮ็ดซอย
ปูกันบูดาปูดีปูดี
อืม บางคนก็สิงงผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็สิงงเนาะค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะนี่
นี่น้องก็บ่มาอันนี้น้องก็ไป
มันสลับซับซ้อนเด้ค่ะพี่น้องกางสาดก่อนสิต่ำเป็นผืนนี่ อืมสอดด้ายสอดฟางอันสอดฟางเข้าในรู
ตอนนี้โซฟ้า
มีรูโกนรูเต็มนี่นะคะพี่น้องมันก็สิงงจักหน่อยเพราะว่าฟืมมันมี นี่มันมีรูโกนรูเต็ม รูเป็นแบบนี้ค่ะรูฟืม นั่นก็เลยไผบ่เคยทำบ่เคยเฮ็ดมาก่อนก็สิงง อ่า สำหรับน้องหนึ่งก็เก่งแล้วค่ะพี่น้อง
นี่เราขึ้นไปดู
อ่าตำทุกปี เฮ็ดซอยยายทุกปีก็เลยจำได้เลยเก่งแล้วเดี๋ยวนี้
อ่ะอ่ะ
อ่าฮะน่ะนี่นี่ เออนั่น
เจนี่ไป
ค่ะพี่น้องก็สิเฮ็ดไปจังสี่จนว่าแล้วอ้าวหลุดอีกแล้ว <laughs> ผ้านี่หลุด
อืม
ไม้หลุดไม้ไผ่หลุด ไม้ค้ำ
ไอ้ค่ะ
อ่ะเฮ็ดให้มันแล้วกางให้มันแล้วซะก่อน เดี๋ยวจังมาเบิ่งวิธีตำตำขั้นแรกเนาะค่ะพี่น้องนี่คือวิธีกางสาดค่ะ เอิ้นว่ากางสาดก่อนสิตำก็ต้องกาง
มาเลยไล่มาเลย
กางใส่ฟืมใส่โห้งนี่ ซะก่อนนะคะ
ไล่มาเลยเดี๋ยวแม่กระตัดมัน ดึงตัวนี้ไป ดึงตัวนี้กวมไปเออดึงกวมไปเลยดึงกวมไปเลยกวมไปเลย
ทำไมเขาก็บอกมันเอามันมาล้อตรงนี้
ทำไมมาเอามาลอดตรงนี้
ทำไมมันกระโจมันไม่แย่งกันนะกันนะกันนะ
<laughs> อ่า
เอา เอาไล่ตัวนั้นมาเลยลูกไล่ตัวนั้นมานี่นี่
<laughs> เอามันมาลอดตรงนี้ ทั้งไทยทั้งลาว
มันลอดมันลอดไม่ถูกทางดึงไปเลย
ดึงไปเลยมันก็ดึงเดิม
ดึงดึงขวมไปจังสิแม่ลูกฟังเอาตัวนี้ขวมไป แล้วก็ดึงเกี่ยวมาหาแม่แม่สิตัดมันเอง ดึงตัวนี้ เอาตัวนี้ขวมไปเออขวมไปขวมลงทางใต้เออดึงขึ้นมาหาแม่ ดึงมาเลยนั่นล่ะ
นั่นละ
อืม
เอาตัดตัดตัดบ่ตัดมัน ไล่ฮะน่ะไล่
เล่นแบบ
ไล่ออกว่างเออ ไปเกี่ยวอีหยังกระดอกกระเดี่ยว
ยายกับหลานกับกางสาดสิแล้วแล้วค่ะพี่น้อง อ้าวฝนก็หึมห้ำหึมห้ำมาละมืดมาแล้วบาดที่นี่
เอา เอาอย่าดึงอย่าดึงแห้งอย่าดึงแห้ง
ค่ะ
แคบแล้ว
อ่ะสิแล้วสิแล้วแล้วเด้อบาดที่นี่เด้อยายกับหลานกางสาดบาดสุดท้ายบาดสิจบแล้วบาดที่นี่ นี่คือกางสาดได้เหลือจักหู้น้องหนึ่ง
เออ
เหลืออยู่สามคู่
เหลืออยู่สามคู่ อ่ะเอาให้มันแล้วฝนสิมาก่อน ฝนหึมพำหึมพำแม่แหล่มาแล้วบาดที่นี่ฟ้า
นี่น้องก็ไหวพี่น้องมึง
พี่น้องเพิ่นสิเบิ่งล่ะแม่เอา
นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นกะเบิ่งอยู่นี่บาดที่นี่บาดสิแล้วแล้ว
โอ้ย
น้องหนึ่งกางสาดซอยย่ายนางสิแล้วแล้วพุ่นน่ะ นี่เส้นฟาง สอดใส่ทุกหู้ทุกหู้สิแล้วแล้วพุ่นน่ะ อืม เหลืออีกสองหู้เห็นบ่น้องหนึ่ง
เออ
อ่าเอา
สองคู่สองคู่ว่ามันสอง
เหลืออีกสองคู่บ่เป็นสองหู้สองคู่
โอ้
โอ้เสียงฟ้ามาบาดที่นี่หึมหำหึมหำมาแล้วน้องหนึ่ง
ยังฝ่าไหม โปวด ฝนใหญ่ตอน
ฝนใหญ่สิมาแล้วเอานำให้มันแล้ว
ฝนแหลมาหอดถึงวันนู่นเลย
เออฝนแหล่มาแล้วพุ่น
เป็นตาถ่วมแต่นอเสียงฝ่า
พ่อไปเก็บเสื้อผ้าแม่
อืม เสื้อผ้าสิเปียกเด้ฝนสิมาแล้ว
คือว่าพ่อแก่แท้พ่อแก่เสือออกจบ
อ่ะเหลืออีกสองคู่ก็เสร็จแล้วแล้วก็จะได้เริ่มการตำแล้วบาดที่นี่ตำ
ผู้สุดท้าย
เป็นผืนเป็นผืนที่สองอ่านี่แหละค่ะพี่น้องคือการกางสาด
เอื้อนข่อยแม่มือข่อยตำบ่
กางสาดใส่ห้องตำสาด
มันนี้ว่าท่านดอกฝนสิฝนมันดิ้นมาก่อน
โอ้ยฝนสิมาก่อนสิบ่ได้ตำแล้วเนาะสิได้กางไว้ซื่อๆแล้วเนาะบาดนี้
เอาเอาเอา
อ่ะ
มันตกเอาเอาตรงไหนมายังอ้า
อ่ะ
เจ็บ
<laughs> อ่ะ
อ่ะ
กางให้มันแล้วฝนมืดมาแล้วบาดที่นี่
เดี๋ยว
นี่คุณผู้ชายอยู่
ทางอีสานบ้านเฮาก็ฝนก็แลมาแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้ฝนมืดอื้อคือมาแล้วบาดนี้นะแล้วละแม่นบ่
อีกเทียนึงยัง
อ้าวยังอีก
ยังยังอันไทยมันยังอันไทยมัน
ยังอันสุดท้ายอันสุดท้ายใส่สองเส้น
เอา แง่หูเก่าเด้อบาทนี่
แม่นบ่อันสุดท้ายหู้สุดท้าย
แมนเอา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 แง่อีก
อ่า เอาแง่อีกไปอีกเป็นรู
แง่หูเก่าหูเก่า
เออใส่เป็นสองเส้นเด้อหูสุดท้ายให้มันแข็งแรงให้มันหนาให้มันแบบเป็นไอ้ริมมันน่ะนะริมสาดน่ะต้องใส่เป็นสองเส้นอ่ะ
ไหนมายัง
อืมอย่าสอดเข้าไปหูเดิมรูเดิมให้มัน
เริ่มตกลงแล้ว
เออให้มันเป็นสองเส้นเออนั่นที่นี่ก็เป็นแล้วแล้วกลางสาดผืนที่สองแล้วเด้อพี่น้องว่าที่นี่นี่แต่สิตำเป็นผืนต่อไปค่ะโอ้ยฝนมาแล้วเด้อพี่น้องฝนห้องเอ้ยฟ้าห้องฝนสิมาแล้วจ้า
ผักเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ฝนก็ดังตก
อืม
พ่อพ่อพ่อ
แท้
เออฝนมันมาแล้วมันบ่แม่นคือจังสิตกมันมาแล้วพุ่น
พ่อ มาแล้วห้องพักหวานนี่
อืม
สิไปอยู่น้ำบานนี่น้อง
อืมฮะกางไว้ก็เดี๋ยวจังตำคันคาเทียฝนบ่มาก็จังตำต่อกางแล้วแล้วละนี่ล่ะค่ะพี่น้องขั้นตอนการ
พี่น้องมาเบิ่ง
ตำสาดของคนอีสานก็เป็นขั้นตอนแรกเนาะค่ะพี่น้องนี่ขั้นแรกขั้นตอนที่หนึ่งก็คือกางสาดแบบนี้เรียบร้อยแล้วนี่นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้องอืมใส่เวลากางก็โดนเติบอยู่หมดครึ่งมื้อนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะเพราะว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็พอเสร็จแล้วแล้วก็สิเอาผือเอาหยังมาตำเป็นขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะพี่น้องจังถาเบิ่งการตำเนาะค่ะเนาะ
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง